ทุกคนตอนนี้อยู่กับต่อตอร์ปิโดกับแกรนนี่นะครับ เราอยู่ใน map Brick Simulator นั่นเองนี่จะเห็นแบบว่าใน map เนี่ยเป็นเลโก้หมดเลย แม้กระทั่งค้อนของแกรนนี่นะโอ้โหนี่นี่เดี๋ยวเราชูค้อนให้ดู อาเจอเป็นไงค้อนเราใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกรนนี่จะโชว์อะไรเนี่ยเออแกรนนี่มีสัตว์เลี้ยงเป็น dog แล้วเหรอเนี่ย นี่เป็นหมาส้มนี่ หมาส้มมันหยุดได้เปล่า นี่เดี๋ยวเราจะทุบให้ดูนะ อาจืก อาจืกอาจืกเป็นไง damage ทีละหนึ่ง <laughs> ดูดิกว่าจะลดนี่แบบต้องตีข้ามวันเลยนะ เดี๋ยวเราตีอันเล็กๆดีกว่าเนี่ยปึ๊บ อ่า level up แล้วครับทุกคน อ้อตีอันเล็กก่อนอันดับแรก ตีสีเขียวฮึดฮึดเลเวลสามแล้ว โอ้โห อันนี้แบบสี่ร้อยเลยอ่ะ เริ่มแรกต้องหาอันเล็กๆก่อนนะ เนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ปึ๊บตีเลย จืด อ่า ได้แล้ว เดี๋ยวนะ ลอง sell ดูขาย อ๋อ นี่ไงครับ ขายเลโก้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น shop ของค้อนนะทุกคน ปึ๊บ เข้ามาดูซิ อ๋อ นี่ไง ค้อนเยอะมากๆเลยอ่ะ อันนี้ซื้อได้ยัง ซื้อได้แล้วครับ อันนี้หนึ่งร้อยกด buy buy นี่เราเปลี่ยนค้อนมาสีเทาแล้ว เอาจึงเอาจึงเอาจึงไงล่ะ อันนี้ อันนี้ของเรา อันนี้ของเราฮึดฮึด ปาบ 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 นี่คือการฟาร์มเลโก้ครับปาบ ปาบ ปาบ จืบเลเวลหกเรียบร้อย โอ้สีแดงไม่เข้าเลยดู นานมากกว่าจะได้ ต้องตีอันเล็กไปก่อนอันนี้ อ่ะ sell ขาย อ่า มาซื้อค้อนครับผม อันนี้ละกัน หนึ่งพัน เลย Diamond Hammer โอ้โห
Oh my God.
ค้อนเพชรเหรอ Backpack เราเอ่อซื้ออะไรได้บ้าง อันนี้ได้ Iron Back ปึ๊บ กดไปครับ อ่า นี่เปลี่ยนค้อนเรียบร้อยครับ ค้อนเพชร มาดูศักยภาพของค้อนกัน ลองดูสีแดงที่เราบอกว่าตีไม่ได้นะ ดูดีว่ามันจะเร็วไหม ฮืด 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 เออ ก็พอได้อยู่ นี่ มันก็ลดเยอะอยู่นะ จืดสามสิบเรียบร้อย อ๋อ มันแยกมาอีกครับ นี่ชิ้นส่วนเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ อันสีแดงก็ได้แบบว่าเลโก้เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงอ่า shop ตรงนี้ดีกว่า ว่าเขามีอะไรให้เติมเงินบ้าง อันนี้เอ่อสัตว์เลี้ยงคูณสองเป็น เอ็กซ์ พี อ่า double speed เหรอ วิ่งเร็วเรายังไม่จำเป็นมั้ง โกคูณสองกดซื้อไปเลย ฮึด buy ครับ อันนี้ค้อน double hammer speed น่าจะแบบเร็วขึ้นนะทุกคน นี่จะเร็วเหมือนแกนนี่หรือเปล่านะครับ โอ้แกนนี่ตีไวมากๆ แกนนี่ดูนะฮึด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 เอ้ยไวกว่าเดิม
Oh my God.
นี่โอ้โห นี่ครับได้เวลาฟาร์มแล้วอืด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 เป็นไงเป็นไงโอ้โห ได้เปลี่ยนค้อนอย่างไวแน่ๆอืดอืดอืดโอ้โหเร็วมาก <laughs> สบายตีสีน้ำเงินสิ โอ้สีน้ำเงินก็ยังใช้เวลาเหมือนกันนะครับโอ้ทุกคนมาช่วยกันรุมกันหมดเลย <laughs> โอ้โห ร่วมแรงร่วมใจกันเหรอเนี่ยเออเอาไงเอาไงเอาไงใครจะเป็นคนได้ครับหรือว่าได้ทั้งหมดเลยโอ้ยังแยกมาอีก เรียบร้อยขายได้ด้วยโอ้โหนี่เข้าตัวนะครับ สิบเก้า เค นี่เปลี่ยนมา สิบห้า เค เลยนี่ปึ๊บ อ่าโอเค backpack เราซื้อเป็นอันนี้ละกัน diamond ป่ะนี่ทุกคนนอกเหนือจากที่นี่นะตรงนี้มันก็มีแบบว่าให้ปลดล็อกไป world อื่นๆด้วยนะดู world สอง world สาม world สี่นะยาวไปนู่นเลยแต่ว่าถ้าเราจะปลดล็อกได้เนี่ยมันต้องแบบขี่จรวดไปนะ Next World ต้องใช้ สี่สิบ เค เลยทุกคนโอ้ โห
Oh my god.
เดี๋ยวเราขอฟาร์มไปยาวๆก่อนเดี๋ยวมาปลดล็อกให้เพื่อนๆดูกัน ตรงนี้มีสัตว์เลี้ยงแบบว่าให้เราซื้อด้วยนะมีตั้งแต่ ห้าแสน หนึ่งแสน ยันไปแบบว่าหลักหมื่นหลักพันเลยทุกคนเดี๋ยวเราว่านะเราจะเปิดเอ่อหลักแสนก่อนละกันนี่เรามีอยู่ สี่แสนใช่ไหมเปิดเลยละกันได้ตัวอะไรเอ่ย เฮ้ยได้ของ rare ทุกคนนี่ถ้าจะให้ดีนะต้องเป็น ultra rare อะ legendary นะโอเคมาลองเปิดอีกที legendary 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 common เอามาทำไม มาอีกรอบครับอีกรอบบึ๊บ legendary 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 common พอไม่เปิดแล้วเอ้ยงอนอะไรเนี่ยแกนนี่เฮ้ยแกนนี่ก็มี common เหมือนกันนี่นี่สัตว์เลี้ยงที่เราได้มาได้ rare มาหนึ่งตัวใส่ไปก่อนครับนี่ทุกคนมันก็จะคูณเงินให้เยอะขึ้นนะแล้วก็บวกการโจมตีแรงขึ้นอ๋อนี่ไงตรงเนี้ยปลดล็อก world ได้แล้ว สี่สิบ เค กด buy ตึง โอ้ย เราขึ้นมาที่จรวดแล้วทุกคน ตึงตึง ตึง ว้าโอ้โหอย่างเท่ ไปแล้วปุ๊บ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 โอ้โห bye bye เจอกันโลกหน้านะทุกคนโอ้อย่างเท่ ขึ้นไปชั้นสอง วิว เราขึ้นมาอีกที่หนึ่งแล้วเป็นเรือโจรสลัดครับนี่อ้าวแกนนี่ <laughs> แกนนี่ก็มากับเขาด้วย นี่ครับนี่เรามาอีกด่านหนึ่งแล้วทุกคน นี่นี่ตีตีตีเลเวลสิบครับ ทึดทึดทึด เราก็มาฟาร์มด่านนี้กันต่อเลยครับเฮ้ยตรงนี้มันอะไรอ่ะทุกคนเหมือนมันให้ไปต่อสู้นะมีเวลานับถอยหลังเดี๋ยวเข้าไปดูดิว่ามีอะไรประตูนี้เหรอ ปึ๊บอ่ะเข้ามาแล้วอ๋อมีคนอยู่ในนี้ด้วย ท่าทางจะเป็นบอสนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอเวลาก่อนมายัง ว้าว นี่อะไรเนี่ย นี่มันตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้อลังการครับดูแล้วกำจัดมันไงเนี่ย โอ้มันยิงบีมมาใส่อย่าโดนมันเลยนะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบครับ ใช้วิชาหลบหลบได้ครับโอ้โห นี่เราต้องรอดจากที่นี่ใช่ไหมเนี่ย อะไรอะไรมันทำอะไร โอ้โห ทุบได้ปะ ทุบทุบนี่ โอ้โหมันเริ่มแคบขึ้นเรื่อยๆอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเกือบเกือบเกือบ แป๊บนึงแป๊บนึงอย่ายิงโอ้โหโอ้โหเอาไงเอาไงเอาไง ชึบนายฉันอยู่ด้วย อึดจืดจืดหลบหลบหลบโอเคยังได้อยู่ ยิงมาอีกแล้วครับหลบ หลบตรงนี้ได้ปะ โอ้หลบได้ทุบ ปึ๊บ เอากลับไปเอากลับไป เฮ้ยมันระเบิดเหรอ <laughs> ชนะ ชนะแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่ไง อ๋อชนะได้กล่องสมบัติตรงนี้โอ้โหได้ ห้าสิบสอง เค level up ครับ เอาละเราเบื่อชั้นนี้แล้วเราไปชั้นต่อไปกันดีกว่านี่เราจะขึ้นจรวดอันนี้นะครับใช้เงินทั้งหมด เก้าแสนเบิร์ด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  วิ เติบเติบเติบกระทืบครับโอ้โหชั้นนี้ หาเรื่องโหดกว่าเดิมแต่ฉันรู้สึกว่าฉันน่ะเบื่อแมปนี้แล้วเดี๋ยวฉันขอขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างปั๊บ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 นี่อ่ะชั้นต่อไปต้องสี่สิบเก้า Robux เหรอต้องซื้ออันนี้เหรอต่อไปเป็นอะไรเอ่ยอวกาศหรือเปล่า เออน่าจะเป็นอวกาศ ลองมาเดากันเพื่อนๆเออเจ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 อ อ๋อใต้น้ำเราอยู่โลกใต้น้ำนี่ไง ตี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  โอ้ได้อยู่เลเวลสี่สิบ level up มาถึงก็ต้องตีอันเล็กก่อนเลยครับ โอ้โหอันใหญ่ สี่สิบกว่า เอ็ม โอเคแกนนี่เราว่านะวันนี้เราพอแค่นี้กันก่อนละกันนะทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะถ้าเกิดอยากให้เราเล่น Roblox อีกก็คอมเมนต์บอกกันสำหรับวันนี้ต่อตอปิโดกับแกรนนี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย